กราบสวัสดีทุกผู้ชมชาว Roblox map King Legacy กันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan Gaming เอาละคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการนำเจ้าหมัดมังกร V สอง ไปจัดการเจ้าแห่งทะเลคนเดียวเนี่ยทุกคนนะนี่ทุกคนก็เป็นเจ้าหมัดมังกรนะก็นะ V สอง นะที่ทำโคตรยากเลยทุกคนนะใช่ผมมาทำยากมากเลยทุกคนนะหมัดนี้เอออย่างยากเลย โอเคคลิปนี้เราจะเอาเข้าไปตีเจ้าทะเลเนี่ยทุกคนนะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะเออโอเคมาทำการรีวิว skill เขาก่อนดีกว่านะโอเคมา skill ซารุนาเป็นกรงเล็บแห่งความโกรธนะชื่อ skill ทุกคนโอเค เป็นการง้างหมัดทุกคนนะแล้วก็ต่อยฮะอืมนี่ทุกคนนะ skill Z skill เดียวสองหมื่นนะโอ้ยโคตรแรงทุกคนนะคือนี่อ่ะทำไมหมื่นวะเนี่ยเหมือนมันจะสองทำทำ damage สองฮิตหรือเปล่าทุกคนเมื่อกี้นะเออมันเลยขึ้นสองหมื่นนะเออคือนี่เห็นไหมทุกคนนะสองฮิตนะน่าทำ damage สองฮิตนะทุกคนนะหมัดนี้นะไอ้ skill Z เนี่ยเออ skill Z ของหมัดนี้นะเออปึ๊บ ทุกคนเป็นไงโคตรแรงนะคนแล้วก็ cooldown เร็วด้วยนะประมาณนี้ทุกคนนะต่อไปอุ้มก็จะเป็นเจ้า skill X เลยนะเป็นเอ่อลมหายใจราชามังกรนะชื่อ skill เป็นการทุบพื้นนี้ทุกคนนะ damage สองหมื่นเด้อเดี๋ยวมาดูสองตัวทุกคนมาดูสองตัวนะโอเคเกมใหม่ดูเดี๋ยวมันโดนตัวเดียวทุกคนมันจะเท่าไหร่นะโอเคมาปึ๊บหนีทุกคนนะหมื่นทุกคนนะไม่แรงเท่าไหร่นะ skill นี้ไม่ค่อยแรงนะทุกคนแต่ก็ใช้ได้นะเพราะว่ามัน cooldown เร็วทุกคนนะเอ้ยหมันนี่มันเขาจะ cooldown เร็วมากเลยทุกคนประมาณนี้คนเจ้า skill X นะเป็นการทุบพื้นหนีอย่างที่ต่อไปมันก็จะเป็นเจ้า skill C เนี่ยทุกคนนะเป็นกรงเล็บมังกรนะเป็นการปากรงเล็บไปข้างหน้าทุกคนประมาณนี้นะปุ๊บนี่ทุกคนก็จะปาไปนะนี่โคตรรัวทุกคน damage หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะเป็นไงอย่างแรงทุกคนนะแต่ก็ผมว่า skill นี้คือไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะพวกมันอยู่นิ่งตอนใช้นะเจ้าทะเลอาจจะปล่อย skill สวนลงมาเราจะตายได้ทุกคนเออก็จะพยายามไม่ใช้เท่าไหร่นะ skill นี้เออแต่ก็ใช้ได้ทุกคนนะมันแรงมากนะนี่ทุกคนนะแล้วก็เอฟเฟกต์ก็สวยมากเลยนะเหมือนกับหมัดไซบอร์กเลยไซบอร์ก V สองเลยนะบาง skill นะ โอเคมานี่ทุกคนสำหรับเจ้า skill C นะสุดท้ายผมก็จะเป็นเจ้า skill V เนี่ยทุกคนนะเป็นความหายนะของมังกรทุกคนเป็นการปล่อยมังกรรอบตัวนะปึ๊บนี่ทุกคนนะมังกรก็จะสุ่มเอ่อทำลายไปรอบตัวเรานะเออมันก็จะออกมาจากตัวเรานะแล้วก็จะพุ่งไปพุ่งมาแล้วก็รอบตัวเรามานั้นแล้วก็ทำ damage ด้วยก็แรงทุกคนนะ skill นี้นะถ้าโดนแบบเต็มๆนะถ้าโดนบอสมันตัวใหญ่ทุกคนบอกเลยว่าแรงมากนะประมาณนี้ทุกคนสำหรับเจ้า skill V นะแล้วก็ cooldown ก็จะเออช้ามากเลยประมาณนี้ทุกคนนะโอเคมาทำการไปตีเจ้าทะเลเลยแล้วกันทุกคนนะตอนนี้ก็เกิดอีกแล้วนะเจ้าทะเลโอเคไปก็ใช้เจ้าผลแสงนะคนนะเป็นตัวช่วยนะแล้วก็จะเป็นเจ้าคาถานะคาถาฮิวทุกคนแล้วก็จะเป็นเจ้านี่เหมือนเดิมนะที่ป้องกัน damage จากเจ้าทะเลนะนี่ Sea King Scale นะ skill skill โอเคป่ะไปแล้วกันทุกคนนะ โอเคมาถึงเกาะเจ้าเลแล้วนะ Legacy Island นะมา มาเจ้าเลเดี๋ยวรอก่อนทุกคนนะมาทุกคนนะโมเดลกำลังโหลดเลยตัวสีแดงทุกคนนะก็อีสีแดงจากคลิปที่แล้วเลยวะเนี่ยคืออืมคลิปที่แล้วที่เราใช้บทพิษตีเจ้าเลไปนะตัวนั้นก็สีแดงทุกคนนะโอเคตัวหน่อยอืมโอ้โหทุกคนเฮ้ยอย่างแรงอะแล้วก็ skill V ผมโอ้โหโดนทุกดอกทุกคนเฮ้ยห้าหมื่นทุกคนนะอุยแรงใช้ได้เลยทุกคนนะผลนี้ไม่ใช่ผลนี้หมัดนี้ทุกคนนะเฮ้ยอุ๊บอืมอุ้ยสามหมื่นทุกคนนะเฮ้ยเมื่อกี้ skill Z เหรอทุกคนนะ skill Z ทำ damage เหมือนจะสามฮิตนะอู้ชิวเลยชิวเลย <laughs> ชิวเลยทุกคนนะแล้วก็ skill V ทุกคนมันก็ว่า damage เต็มๆเท่าไหร่นะ damage เต็มๆคือห้าหมื่นสี่โอ้โหผลที่แรงจริงทุกคนนะเฮ้ยแต่ข้อเสียมันคือผมว่ามันไม่มี skill แบบว่าแบบว่าพุ่งทุกคนนะแบบ skill หลบเหมือนหมัด Electro นะคืออันนี้ทุกคนเดี๋ยวก็ใช้ได้ฮะอืมแต่ก็แลกมาด้วยความแรงทุกคนนะก็คุ้มเลยนะโอเคนี่ไงโอ้โหชิวเลยคนดูดิเลือดเจ้าเลทุกคนลดมาเยอะมากเลยนะเออโอเคมาพ่นมาเลยฟองน้ำของนายนะเราไม่กลัวหรอกแล้วก็ V ผมนี่ V ห้าหมื่นบวกกับ Z อีก เป็นเก้าหมื่นโอ้โหแรงจัดเลยมาจริงนะมาเลยคันนี้เลยเลยนี่มาเจ้าทะเลนี่ไงโดนหน่อยเอาไปห้าหมื่นทุกคนนะไปเลยกรงเล็บมังกรนี่นี่โดนโดนทุกคนเป็นไงเจ้าเลนี่กับมุดหนีทุกคนนะกลัวนะคือเจ้าเลกลัวทุกอย่างแหละโอเคเออนี่สี่หมื่นสี่หมื่นแล้วก็ X ผมอืม X ก็หมื่นเดียว X ก็ไม่แรงทุกคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ skill อื่นมันแรงอยู่แล้วโอเคขึ้นวันขึ้นขึ้นโอเคมา skill Z ปุ๊บ C อ๋อ C ไม่ใช้ V ดีกว่าอืมโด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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเก้าหมื่นทุกคนอย่างแรงเออตบหน้าเจ้าเลทีนแล้วก็เออก็หนีหนีเฮ้ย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 โอเคโอเคไปก่อนไปก่อนดีนะที่มีผลแสงนะถ้ามีอาจจะลำบากกว่านี้นะนี่นี่โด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 เอฟเฟกต์แบบว่าสวยมากเลยทุกคนนะเอฟเฟกต์ตอนมันระเบิดนะโอเคเออแล้วก็ V ผมปุ๊บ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 หนีเป็นไงมุดหนีเลยทุกคนเจ้าเลนะเรียบร้อยไปอีกฝั่งหนึ่งละโอเคมา อืมผลแสงนี่สบายทุกคนนะบวกกับหมัด Dragon Talon นะไม่ใช่หมัด Dragon Talon เป็นหมัดเอ่อกรงเล็บมังกรไม่ใช่หมัดมังกร <laughs> อะไรวะเนี่ยอืมสามหมื่นนี่มามาคือแล้วก็เออโอ้โหโดนโดนทุกคนนะเฮ้ยเจ้าเล็กก็แรงกันเนี่ยไม่นะเราจะตายแล้วทุกคนโอเคขึ้นก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนนั่นแหละพ่นมาเลยอ่าไม่โดนไม่โดนแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็อุ้ยผม โอ้ไม่ไม่ โอ้โดนโดนเต็มเลยทุกคนนะ skill V มันอยู่นิ่งนะเออเออข้อเสียมันอืมนั่นแหละนั่นแหละเจ้าเลเกือบตายแล้วโอ้จะตายตกน้ำตกน้ำทุกคนจะตายโอเคโอเคมาเออพ่นมาเลยมาอึ๊บอ๋อเปิดเปิดใช้ skill ผลแสงเฉยเลยเอาค้างด้วยอึ๊บอืมโอ้ยจะตายแล้วทุกคนจะตายแล้วไม่ไม่ขึ้นขึ้นด่วน ขึ้นด่วนโอ้โหดีนะทุกคนนะขึ้นทันเฮ้ยดีนะขึ้นทันโอเคอื แล้วก็นี่ไงต่อต่อต่อไปทุกคนต่อไปเรื่อยนะผมจะไม่ใช้ skill ที่มันอยู่นิ่งนะอันตรายเดี๋ยวตาย <laughs> โอเคมาอ่าโอเคมาใช้ได้ทุกคนนะตอนนี้ก็ cooldown skill เข้าไปอืมนี่โดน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 แล้วก็ปุ๊บเป็นไงเป็นไงก็ ขึ้นสิครับ โดนทุกคนโดนอยู่นะแต่ก็ไม่เจ็บหรือเปล่าจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วโอเคเจ้าเรือก็จะตายเหมือนกันนะเจ้าเรือก็เหลือเลือดอยู่ครึ่งหลอดตอนนี้เออทุบทีแล้วก็นี่ไปเลยกรงเล็บมังกรแล้วก็โดดพ้นน้ำไม่ใช่โดดคำรามใส่โอเคโอเคขึ้นก่อนอืมขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคผมนี่เจ้าเหลืออยู่สามแสนด้วยนะสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนะตอนนี้ไก่ตายก็เจ้าเลนะแป๊บเดียวทุกคนนะอืมมาโดนนิดหน่อย skill C นี่ ชิวมากเลยทุกคนหมัดนี้นะอ้าวเมื่อกี้ยังระบาดกูเลย <laughs> โอเคเอาเป็นว่ามันก็ดีทุกคนนะหมัดนี้นะดีมากเลยด้วยเพราะ damage มันก็ยังแรงมากเลยทุกคนนะดูดูดูทุกคนนะแค่ skill V เนี่ยคือแต่ว่า สิบ X นี่คือไม่แรงนะ <laughs> คือนี่ X นี่คือหมื่นเดียวทุกคนนะแต่ว่า skill อื่นนี่แรงมากโอเคเออโอเคจะตายจะตายโอเคขึ้นก่อนอืมนี่เป็นไงทุกคนนะ skill Z ก็สามหมื่นแล้วทุกคนแต่ skill X นี่คือไม่ไม่เกี่ยว <laughs> โอเค skill X ไม่แรงนะ มาทุกคนท่านจะตายตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดหมื่นนะมาโดนหน่อย skill V แล้วก็ Z ตุ้มเรียบร้อยทุกคนนะปิดฉากไปนะเจ้าเลยกำลังพ่นฟองน้ำอยู่เลย <laughs> เรียบร้อยทุกคนนะเป็นไงอย่างโหดนะหรือว่าได้กล่องแล้วนะ tier หนึ่งทุกคนนะหนึ่งอีกแล้วนะหนึ่งเหมือนเหมือนคลิปที่แล้วเลยเครู้ได้รู้ว่าเอารีบปันรู้ว่าได้ของแล้วนะโอ้โหผลทรายผลทรายจะเอาไปคลิปหน้านะ <laughs> ตีเจ้าเลยวันนี้ทุกคนนะโอเคเกลืออีกแล้ววันนี้ทุกคนสับเจ้าหมัดเออมังกรวีสองตีเจ้าเลยนะใช้ได้เลยทุกคนนะก็โอเคผมก็เป็นบ้านที่ผมสับการน้ำหมัดมังกรวีสองไปตีเจ้าเลนทุกคนนะก็ถือว่าดีเลยเลย <laughs> ดีมากเลยทุกคนนะวิกิลินพันนะขอไปดีมากเลยทุกคนนะหมัดมังกรนี้นะคือโคตรดีทุกคน damage แรงนะ ยกเว้น skill X นะ skill X คือไม่แรงเท่าไหร่ damage เหมือนเดียวทุกคนนะแต่ว่า skill อื่นนี่คือแรงมากทุกคนนะ skill Z เนี่ยคือแค่ต่อยไปหมัดเดียวก็สามหมื่นแล้วทุกคนนะ skill V ก็ห้าหมื่นนะรวมประมาณเก้าหมื่นใช่ไหมทุกคนนะ combo ไปนะ V กับ Z นะของหมัดมังกร V สอง นี้นะโคตรแรงทุกคนแนะนำเลยทุกคนนะผมว่ามันดีกับผลมือตื่น skill B นะที่ผมเอาเอาลงไปทุกคนในคลิปนั้นนะคลิปผลมือตื่น skill B เจียวเลยนะใครยังไปดูก็ไปดูได้ทุกคนโอเคมานี่ละกันทุกคนนะแนะนำนะแนะนำแนะนำโอเคผมคลิปนี้ก็พอไว้ด้วยละกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ไปครับ เย่